สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะสอนนักเรียนช่าง รัฐอุบลราชธานี ตัดผมทรงนักเรียนนะครับ แบบเร็วๆไวๆควิกนะครับ วิธีการตัดผมทรงนักเรียนมี2แบบนะครับแบบแรกจะเป็นแบบตัดแบบขึ้นทรงด้วยหวีขาวใหญ่นะครับหวีล้วนๆ ทั้งหวีใหญ่และหวีเล็กนะครับ แต่วันนี้นะครับช่างรัฐเขาบอกว่า ขอด่วนๆได้ไหมเดี๋ยวจัดด่วนๆให้ สำหรับเอาไปทำมาหากินเอาไปประกอบอาชีพเอาไปฝึกหัดตัดนะครับ ให้กับตัวเองนะครับ ไปฝึกให้กับตัวเอง พัฒนาขึ้น แล้วก็อะไรง่าย ให้มันง่ายยิ่งกว่าเดิมนะครับ สำหรับนักเรียนช่างหรือว่าลูกค้าที่มารอจะได้ไม่รอนานเกินไปนะ ก่อนอื่นนะครับเรามา ดูกะโหลกศีรษะก่อนนะว่า ขวัญเนี่ยนะครับ เขาสูงหรือเขาต่ำนะ ถ้าขวัญนะครับยกขึ้นไปนะครับ ถ้าขวัญเขาสูงนะ เนี่ยกลางใบหูใช่ไหม
อืม
ถ้าขวัญเขาสูงเนี่ย ขวัญเขาอยู่กลางใบหูเนี่ยให้ลดลงไปนะครับประมาณ 2-3 นิ้วเลยนะ จุดที่จะกำหนดความขาวนะครับ ถ้าขวัญเขา ต่ำก็ให้เหลืออยู่แค่สักนิ้วหนึ่งก็พอสมมติว่าขวัญนี่เราก็ห่างจากขวัญลงไปประมาณสักนิ้วนึงก็ได้ ครับ นะ
จ้ะ
แล้วก็ วิธีนะครับ กำหนดความขาวก็มีอยู่หลายวิธีแต่วิธีที่ง่ายที่สุดนะ โบราณนะครับท่านสอนมาว่าให้ กำหนดความขาวบริเวณไหนครับ ประมาณ
ขมับ
ขมับหรือว่าประมาณหางคิ้วนะครับเนี่ย ไถสไลด์ขึ้นไปเลยนะครับหยอดน้ำมันมายังครับพี่น้อง หยอดมาแล้วใช่ไหม
หยอดแล้ว อ่า
หยอดมายังหยอดมาแล้วก็ไถเลยนะครับไถขึ้นไปเลยนะ ไถขึ้นไปเลยนะครับเลี้ยวซ้าย ไถตรงๆขึ้นไปเลยไถเชิดๆฟันๆนั่นเนี่ยเขาเรียกว่าเผยๆนะครับ
อืม
เผยๆขึ้นไปเลยนะครับ
ตัดแบบโบราณใช่ไหมแบบนี้
โบราณเลยครับ
อ่า
ฝรั่งไม่ต้องมาตรงมาตัดแล้วเสียเวลาเนี่ย กำหนดความขาวแบบโบราณเลย
จ้ะโอเค
ขวัญอยู่ไหนเอาขวัญอยู่ไหน
ประมาณนี้แหละ
ขวัญอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม นั่นแหละไถลักษณะเผยๆฟันขึ้น นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ไถให้มันอะไรให้มันเกรียนให้มันสะอาด
อืม
ข้างล่างไถขึ้นไปเลยครับ ไถขึ้นไปเลย นะครับ ตอนนี้นะครับช่างรัฐเขาใช้นะครับเจ้าปัตเตอร์เลียน ยี่ห้อบับเบิลเบนนะครับ สีเขียวนะ รุ่นนี้ใช้ดีใช้ทนนะครับ
โอ้ยความนี้
อยากจะได้สั่งซื้อมาเลยนะครับ 2,000 บาทรวมส่งเคอรี่ ทั่วประเทศนะครับยังมีของจำหน่ายอยู่นะ ผมปรับคอให้ เอาเลยตัดเลย ไถไปเลย ไถไปเลยขึ้นไปเลย ไถขึ้นไปเลย เราจำให้ได้ว่าอะไร อยู่ประมาณเนี่ยหางคิ้วนะ
ขมับจ้ะ
ไถสไลด์ขึ้นไปเลยนะครับ ดีครับดี พอหวีปาดออกดิตรงนู้นตรงเนี้ย จับหวีใหม่ใช่จับหวีไงขึ้น จวดพี่ไปก่อน ปัดทิ้งไปก่อน ใช่ไหมปัดทิ้งไปก่อนที่มันยาว
อืม
แล้วก็ไถเนี่ย หางคิ้วใช่ไหม ไถ เชิดขึ้นไปแค่นี้ เลี้ยวขวา หน้างานจริงภาพหูถูกไหม
อืม
เนี่ยกำหนดความขาวเนี่ย สไลด์ขึ้นไปเลย เนี่ย ค่อยๆไถขยี้ไป ขยี้ไปค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆอย่าสูงนะอย่าสูงค่อยๆประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย หางคิ้ววิ่งไปหาอะไร ใต้จุดขวัญนะครับ นั่นแหละไถสะอาดข้างล่างอย่าให้เหลือ ไถ ซ้ำๆย้ำๆย้ำแล้วย้ำอีก เคยได้ยินไหมลากแล้วลากอีกอะ
อืม
ลากจนตาบอด
บ่รู้
ทุ่มเทหัวใจเขาทั้งหมด
อืมไม่รู้ความรัก
รู้ว่าเขาหลอกแต่ก็ยอมให้หลอก
อืม
ประมาณนั้นนะ บริเวณนี้หวีที่อยู่ในมือขูดพี่ ขูดอะไร ขูดเสร็จผมออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเราลดความที่มันเป็นขั้นใช่ไหมตรงเนี้ย ถ้าเราใช้วิธีคว่ำปัตเตอร์เลียนลงมาอย่างเงี้ย จิกอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องมาลบเส้นมันเสียเวลาไงตัดแบบเนี่ย
อืม อืม
ตัดแบบโบราณเนี่ยตัดอย่างเงี้ย ไปลุย นะ นั่นแหละดี ถ่ายไปเลย นั่นแหละ ไปสวมรองฟันเบอร์ 2มาครับ สวมรองฟันเบอร์2มานะ
อุ๊ยเบอร์สองมันใหญ่จังเลย
สวมรองฟันเบอร์2เข้าไปนะครับแล้วเราก็ง้างนิดนึงสิครับทำไมไม่ง้างครับเนี่ย
อืม
มันแน่นไม่รู้จะแน่นยังไงเอาไหมสวมให้ได้ ง้างขึ้นนิดนึงง้างแล้วกดลงไป โอเคไหม
จ้ะ
เอาทีนี้ใช้รองฟันเบอร์2เนี่ย เราจะไถทั้งหมด4แถวนะครับแนวขวางนะแถวที่1พูดดังๆ
หนึ่ง สอง สามสี่
4 กลางหัวเนี่ยไถรองฟันเบอร์2ไถเลยครับไถเลย ถ้าเป็นคนหัวจริงใช่ไหมครับไม่ใช่ ไถอย่างเงี้ย โอเคไหม ถ้าคนจริงนะปล่อยดิ ผมมันจะชี้ไปข้างหน้าใช่ไหมพี่
อ่า
มันจะชี้ไปนู่นใช่ไหมเราต้องไถอย่างนี้ใช่ไหมไถย้อนต่อใช่ไหมครับ
อืม
แต่หัวตุ๊กตาหัวเนี่ยมันชี้ลงไงเราก็เลยต้องไถอะไร
ไถย้อน
ย้อนไป
อืม
นะ เบอร์สองไถแค่กลางใบหูพี่กลางหัวเนี่ย ล็อกเอาอีกล็อกไว้เฉย ดี พอ กลางหัวพี่กลางหัวแค่นี้พอเนี่ยอย่าไปยุ่งกับ3 4นะพี่
จ้ะ
เอาอะไร เอาแถวที่1กับ2ก่อนเนี่ย1กับ2ก่อน โอเคนะ
อืม
เอาไถใหม่ ไถกลับไปใหม่ เริ่มแถวที่1ผมกล้องมานี่ แถวที่1ใหม่1 2ใช่ไหมเนี่ย แถวที่1 2 3ค่อยๆเอาไป ไถเร็วกินไม่ทันอีก เดี๋ยว ตรงนี้ไถเลยพี่ นั่นแหละ เหมือนเราปอกผลไม้พี่ปอกมะพร้าว ปอกละมุดพุทไซ มะเฟืองมะไฟอย่าไปยุ่งกับ4 3 4พี่เอา2กับ1ก่อนพี่ ชอบไปล้ำ3 4อยู่นั่นน่ะ ชอบจริงๆเลย3 4นะ เสร็จหรือยัง เอา พอแล้ว ทีเนี้ย ไม่ต้องปิดเครื่องพี่เปิดไว้ ทีเนี้ยไอ้แถวที่3กับ4เนี่ย แล้วก็ไถจ้วเลยแต่ต้องไถจากข้างๆซ้ายไปนะเอา ทีเนี้ยวิธีการไถจับปัตเตอร์เลียนที่2นะ แล้วพี่ก็ไถลักษณะเชิดขึ้นอย่างนี้ อย่างเงี้ยพี่เชิดขึ้น เชิดขึ้นนะ
จ้ะ
อย่างเงี้ย โอเคไหม คือต้องการให้ข้างยาวมันข้างหน้ามันยาวไง
จ้ะจ้ะ
เอาไถ นั่นแหละ ยืนอยู่ตำแหน่งเดิมพี่ไม่ต้องไปไหน พี่ต้องยืนอยู่ซ้ายนะพี่ เออ นั่นแหละ3 4โอเค พอ ทีเนี้ยข้างบนอ่ะใช้หวีปาดเลย เอาหวี ใช้ เดี๋ยวเอาลองฟันออกก่อน ตั้งหวีขึ้น เอาเลยเอา เปิดเครื่องสิครับ แถวที่3ใช่ไหมเนี่ยยกขึ้น ทำได้ไหม
ทำได้
เราจะเอาความยาวเท่าไหร่แล้วก็คุยกับลูกค้าข้างหน้าเนี่ย จะให้เหลืออยู่เท่าไหร่2 เซน4 เซนก็คุยกันเอา
2 เซน
นะ เอาใหม่แถวที่
หนึ่ง
ไม่แถวที่1อยู่นี่1 2ตรงนี้แถวที่อะไร
อ๋อ แถวที่สาม
3ใช่ไหม
สองกับสาม
ยกขึ้นใช่ไหมเนี่ย นะไป อย่าให้หลุดหวี อย่าให้หล่นหวี นะไป ทรงนักเรียนเป็นทรงทำมาหากินนะพี่ทรงที่ตัดเยอะที่สุดบ่อยที่สุด แม้กระทั่งคนแก่อยู่ที่บ้านนะพี่ เขาก็อยากจะได้ทรงนักเรียน ลองทรงสูงสั้น เราต้องตัดรองทรงสูงผสมอะไรผสมทรงเรียนก็ได้ เขาเรียกว่ารองทรงสูงสั้น นะ ด้านข้าง ตรงเนี้ย มันยาวไปตรงเนี้ยเอาออกให้มันเหลืออยู่2 เซนก็พอพี่ก็ต้องลอยๆหวีขึ้นปาด ค่อยๆค่อยๆ2 เซนใช่ไหมเนี่ยตรงนี้2 เซนเนี่ย
จ้ะ
เอา ยกขึ้น ลอยๆปาดเดี๋ยวนิดเดียว ใช่ไหมลอยๆกว่านิดเดียว นิดเดียว ให้มันเหลือหน่อยให้มันเหลือไปกันแดดก็ไม่หวีหน่อย นั่นแหละดี นั่นแหละ เอาพอไป มาทีนี้ฝั่งด้านนี้เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ยพี่ใช้หวีด้าน ห่างจวดๆเลย โนโนโนไถปกติของพี่เนี่ย จำได้ไหม1 2 3พลิกหวีกลับอ่ะ นั่นแหละทำให้มันบาง เอาเปลี่ยนเป็นหวีด้านถี่ดิ เอา จับปัตเตอร์เลียนวิธีที่1นั่นแหละตั้งหวีเดินใหม่ตั้งหวี180 องศา ตรงเนี้ยตรงขมับอ่ะมันจะชอบดำใช่ไหมเป็นหลุมเลยตักบิดไปบิดออก นับ1 2 3 4พลิกหวีกลับ ไม่อย่าไปตีลังกาเลยพี่ พลิกหวีกลับก็คืออย่างนี้พลิกหวีกลับคืออย่างนี้
อืม
ไถเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน1 2 3 4พลิกหวีกลับเคลิ่งเสร็จผมด้วย
อ๋อจ้ะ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 
จำได้ไหม ผมให้เวลาพี่ไปฝึก3 ปี โทรมาบอกด้วยนะ ว่าพลิกหวีได้ยัง
อยากมีซื้อจ้ะ
ดีนั่นแหละทำไป นะทำไปให้มันนวลนะพี่ บริเวณจุดขมับให้มันนวล เดินไปเดินไปเดินก้าวขาขวาไปด้วยพี่ พี่อย่าอยู่ที่เดิมพี่ เดินไป พี่จำได้ไหมตรงที่เรากำหนดความขาวตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้ต้องลบด้วยอะไร
เบอร์ไอ้
0.5 หรือเบิร์น
0.5
หรือหวีหรือว่าปลายหวีพี่
จ้ะ
อย่าลืมพลิกหวีกลับ1 2 3 4แล้วพลิกหวีกลับเลย นะ เดินมานะพออีกครึ่งนึงหยุดก่อนไปเอารองฟันเบอร์หนึ่งมา เบอร์หนึ่งกับ 0.5 มา มองบ่เห็น มองบ่เห็นเอา
เห็นอยู่
มาทางนี้ดิมาเลย พี่ลองมาเริ่มเลยฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยเราจะใช้รองฟันใช่ไหม
จ้ะ
เบอร์อะไร เบอร์หนึ่งนะ
ศูนย์อืม
เบอร์หนึ่งพี่ก็สไลด์ขึ้นมาเลยนะเบอร์หนึ่ง ฝั่งหนึ่งอ่ะผมฝั่งด้านซ้ายผมให้ใช้หวีใช่ไหม
จ้ะ
ฝั่งด้านขวาผมให้ใช้รองฟันอ่ะ ความหมายเท่ากันนะ คือทำให้มันสั้นและนวลใช่ไหมเนี่ย พี่สไลด์ไป อย่าขึ้นสูงนะพี่ เอา มา ฝั่งนี้เป็นรองฟันเบอร์ 0.5 นี่ทีนี้ เบอร์หนึ่งพอแล้ว เอาออก พี่ดูว่ามันวุ่นวายไหม วุ่นวายไหมที่
วุ่นวาย
ต้องมาใช้รองฟัน 0.5 อีกพี่ต้องไปหาใน 0.5 พี่ไปเอามา ฝั่งเนี้ย ฝั่งด้านซ้ายใช้ หวีใช่ไหมเดินเก็บรายละเอียด
อืม
ผมให้พี่ใช้ฝั่งด้านขวาเป็นรองฟัน ดูว่าจะเปลี่ยนไปกี่ครั้งดูแล้วเปลี่ยนใช้รองฟันเบอร์หนึ่งไปแล้วใช่ไหมมันยังไม่หายใช่ไหมพี่เนี่ย
0.5 จ้ะ จ้ะ
พี่ต้องใช้เบอร์อะไร 0.5 แล้วต้องมาจำให้ได้ว่าต้อง
0.5
slope ขึ้นด้วยนะ slope ขึ้นแบบนี้ ศีรษะ มันกลมใช่ไหมพี่มันโค้ง พี่ก็ต้องวางใบมีดให้ถูกด้วยว่าจะถ่ายยังไง ให้มันนวลให้มันกลืนอีก ต้องมาดูเส้นผมว่าเส้นผมมันชี้ไปไหนชี้ไปด้านหลัง ถ้าเส้นผมไปชี้มาด้านหลังพี่ต้องไถสวนใช่ไหม ไถสวนต่ออีก นี่เห็นไหม นั่นเหรอ หัวตุ๊กตายางนะครับถ้าราคาถูก มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้คือตัดออกมาแล้วมันไม่ค่อยสวย ผมมันจะ ไม่เสมอสม่ำเสมอมันจะกระด่างกระดอนนะเรียนได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เรียน พอแล้ว มา ทางนี้พี่ ตรงเนี้ยมันยังยาวอยู่นะพี่ตรงนี้นิดนึง ไล่อย่างนี้นึงเอาปลายหวีมาช่วยหวีใหญ่ หวีเล็กไม่ต้องหรอกพี่ 1 2 3พลิกหวี1 2 3 4 5พลิกหวี เดี๋ยวก็นอนหวี1 2 3 1 2 3แนบยกลอยแนบยกลอยไป แต่งให้มันกลืนนี่มันยังดำอยู่ หลายสีหลายลายเหลือเกินหัวนี้ นะ แต่งให้มันกลืนที่สุด ทรงนักเรียนนะทรงปราบเซียนนะ ทรงครูเลย ทุกคนจะต้องอะไร จะต้องได้เรียนครับเปิดร้านตัดผมชายบาร์เบอร์ บางคนก็อะไร ตัดคล่องตัดเร็วตัดดี บางคนก็ตัดไม่เป็น นั่นแหละแต่งให้สวย นั่นแหละ พี่นุชผมถามหน่อยว่า เมื่อพี่รัฐ
อืม ว่า
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจ
ทรงนักเรียน
อันนี้คือทรงนักเรียนคือก็
อธิบายฟังหน่อยถ้าว่าเข้าใจเนี่ยเริ่มต้นตัดยังไงอธิบายเลย
เริ่มต้นตัดตั้งแต่ไอ เคยตัดนะ
ยังไงอะ
ที่ขวนเนี่ย
กำหนดความขาว
เราต้อง กำหนดความขาว
ต่ำกว่าขวัญ กี่นิ้ว
ประมาณ2 นิ้ว
โอเคประมาณ2 นิ้วตัดยังไงตัดยังไงอธิบายฟังหน่อย
นิ้วครึ่ง2 นิ้วแหละ
ตัดยังไงไม่ต้องเปิดเครื่องนะสาธิตวิธีการตัดให้ฟังหน่อยเริ่มตัดยังไง
อ่า อธิบายยังไงนะ
พรุ่งนี้ค่อยบอกก็ได้พี่
เออ
ทบทวน ตัดตั้งแต่หางคิ้วใช่ไหมสไลด์ขึ้นไปใช่ไหมแบบโบราณโบราณใช่ไหมพี่
เออ เออ จ้ะ
ใช่ไหมใต้ขวัญประมาณ2 นิ้วสมมุติว่าขวัญอยู่นี้นะ
อ่าอ่า แล้วก็ไล่ตั้งแต่ไอ
สาธิตเลยถ่ายให้ดูถ่ายเลยถ่ายอ้อมมาเรื่อยอ้อมมาเรื่อย ถึงไหนตะเลิดตะเลยไปถึงไหนพี่มันเลยขวัญไปแล้วเนี่ย ขวัญอยู่นี่ขวัญอยู่นี่ พี่เพราะฉะนั้นพี่ต้องสไลด์พี่ต้องสไลด์ต่ำๆเลยพี่
ค่ะ
ขวัญอยู่นี่พี่ก็ต้องสไลด์ต่ำๆอยู่พี่ประมาณ2 นิ้วใช่ไหม เพราะว่าจุดเนี่ยจุดที่เราจะกำหนดความขาวมันต้องอยู่ประมาณนี้นะพี่ ใช่ไหม แล้วไงต่อ
เอาเบอร์รองฟันเนี่ยต่ำขึ้นสูง
ไม่ใช่
ตั้งแต่
หลังจากเรากำหนดความขาวเสร็จแล้วใช่ไหมเราตรวจดูว่าซ้ายขวาสูงเท่ากันไหมแล้วก็ใช้รองฟันเบอร์อะไรข้างบนเนี่ย
อืมอืม อ่า รองฟันเบอร์ไอ้สอง
ใช่รองฟันเบอร์2ไถ แต่ถ้าหน้างานจริงมันจะต้องไถจาก หน้ามาหลัง เพราะผมมันชี้ไปข้างหน้าไถ2 แถวใช่ไหมเนี่ย
อ่าฮะ
แถวที่1กับแถวที่2นะ
จ้ะ
แล้วก็ ไถแถว1แถว2เสร็จก็ไถแถว3กับ4แต่ให้ไถเหินขึ้นใช่ไหมพี่ ไถเหินขึ้นด้วยรองฟันเบอร์อะไร
รองฟันเบอร์สาม
2หรือ3อ่ะเบอร์2นะ
สอง อ่า
วันนี้เราไม่ได้ใช้รองฟันเบอร์3ใช่ไหม ใช่ไหม ไถก็คือ
แต่เอามัน
เรา ไม่ต้องใช้อะไรเราไม่ต้องใช้หวีใช่ไหม เราไถขึ้นไปเลยใช่ไหมเนี่ยเบอร์ 2ใช่ไหม
อ่า จ้ะ
ไถสไลด์ออก เสร็จแล้วไถเบอร์2เสร็จเราเก็บรายละเอียดด้วยอะไรด้วยหวีใช่ไหม
วีวี
ใช่พี่ แถวที่อะไร
แถวที่สาม
ก็ 3 กับ 4ใช่ไหม
สามกับสี่
แล้วเราค่อยมาเก็บดู
ลองด้วยหวีให้มันสไลด์
เสร็จแล้วก็อะไร แล้วก็ต้องมาทำนวณ
ไอ้
จะด้วยหวี
หวีเล็ก
จำไว้ตลอดชีวิตว่าเป็นหวี หวีใหญ่ด้านถี่
เก็บด้วยหวี
หวีใหญ่ด้านถี่นะพี่จำไว้ตลอดชีวิตนะ
อ่า
ถ้าพี่ใช้หวีด้านห่างมันจะหนาเกินไปไงมันจะไม่ค่อยเชื่อมบริเวณจุดขมับมันผมมันเป็นหลุม เราต้องใช้หวี ด้านถี่
หวีด้านถี่
หรือหวีเล็กก็ได้หรือ 0.5 ก็ได้ หรือหวีอะไรหวีเล็กก็ต้องมานั่งเก็บรายละเอียด นะเดินหวีใช่ไหม เดินหวีให้มันกลืน ไปถึงอะไร
ไปถึงขมับ
ขมับด้านขวา
ด้านขวา
นะหรือพี่จะเดินหวีถอยหลังก็ได้1 2 3 4พลิกหวีกลับนะ ใช่ไหม
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ ใช้เบอร์อะไรเบอร์หนึ่งมันทำอะไร
เบอร์หนึ่งทำ
ทำนวล
เก็บละเอียด เก็บรายละเอียดเก็บ
ถ้าพี่ใช้หวีอ่ะ ก็ไม่ต้องใช้รองฟันเลยพี่ ถ้าใช้หวีมันจะจบรองฟันไม่ต้องพูดถึงแต่ข้างหน้าเก็บตรงนี้นึงพี่มันยาวไปเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
พี่มันยาวไปไหมนิดนึงนะ เก็บนิดนึง ก็ฝาก ให้ช่างรัฐเอาไปศึกษาเอาไปพัฒนาฝีมือนะครับก็มีเวลาฝึกฝนน้อย ก็เอาทฤษฎีปฏิบัติไปต่อยอดแล้วกันเดี๋ยว ตรงเนี้ย ให้ระวังนะพี่ ถ้าเราใช้หวีด้านถี่อะไถจวดจัดจวดจัด หวีด้านถี่เนี่ย ที่เป็นหวีใหญ่มันจะสั้นกว่ารองฟันเบอร์สองนะพี่
จ้ะจ้ะ
หวีถี่อ่ะให้แค่เดินทำนวลเฉยๆถ้าพี่จะใช้หวีด้านถี่ตัดพี่ต้องลอยหวีขึ้นอีก
อ๋อจ้ะจ้ะ
ระวังนะ
จ้ะ
ถ้าพี่ไถตรงเนี้ย ด้านถี่นะ ฝั่งตรงเนี้ยมันจะยาวกว่า ฝั่งด้านขวาฝั่งด้านซ้ายฝั่งด้านขวา ให้ใช้แค่นี้พี่ได้ที่เดินทำนวณนี่
โอเค
อย่าลืมนะว่าตรงนี้มันมีตั้งแต่ 0.5 เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครึ่งเบอร์สองนะตรงเนี้ย ถ้าเราใช้หวีรวบรัดตัดตอน แต่ถ้าใช้รองฟันก็ต้องมาไล่รองฟันเบอร์อะไรกำหนดความขาว รองฟันเบอร์ 0.5 แถวที่หนึ่งแถวที่สองเลย
เบอร์สอง
เบอร์หนึ่ง
เออเบอร์หนึ่ง
แถวที่สามเบอร์หนึ่งครึ่ง แถวที่สี่ข้างบนเนี่ยเบอร์สอง มันใช้รองฟันตั้งสี่เบอร์เลย
โอเค
ปวดหัวตึ๊บเลย ใช่ไหม ถ้าเราหวีก็หวีไปเลยง่าย
โอเค
ส่วนมากลูกศิษย์ผมอ่ะ สอนหวีมันก็จะได้หวีตั้งแต่วันแรกอ่ะ
อ่า
มันก็จะไม่ค่อยใช้รองฟันหรอกเพราะอะไรมันขี้เกียจจะเปลี่ยนรองฟันมัน
อ่า
ใช่ไหมพี่เนี่ยตั
ใช่
ดเนี่ย หรือเราจะตัดเดินตัดจากข้างหลังไปหน้าหรือจะตัดจากอะไร จากไหน
จาก หน้าไปหลัง
จากหน้าไปหลังก็ได้
อืม
ใช่ไหม ลอยๆแล้วปาดใช่ไหม เห็นไหมว่าผมลอยไหมเนี่ยถ้าไม่ลอยพี่ว่าจะรอดไหม
เห็นเห็น
จับไว้จับปันเส้นนี้
เห็นเห็น
จับแน่น เนี่ย ถ้าพี่ไม่ลอยอ่ะพี่ว่าหมดไหม
หมด
พี่ต้องลอยถูกไหม ตอนที่เช็คอ่ะ ลอยลอยใช่ไหมเนี่ยลอยลอยลอยหนึ่งลอยมาถึงแถวที่สองกับหนึ่งค่อยวางแนบ
อืม
สามต้องลอยนะพี่ถ้าพี่ไม่ลอยเป็นไง สั้นใช่ไหม
สั้น
เพราะฉะนั้นแถวที่สี่กับสามต้องลอยหวี มันถึงจะอะไรข้างหน้า มันถึงจะยาวอย่าลืมนะว่าข้างหน้าเป็นอะไรลาดชัน มัน slope อ่ะพี่มันลาดชันลงมา เราถึงต้องลอยหวียกหวีเห็นไหมตอนจะตัดจะยืนฝั่งไหน จะยืนฝั่งซ้ายลูกค้าก็ต้องยกหวีขึ้น
จ้ะ
จะยืนฝั่งขวาเป็นไง ก็ต้องยกหวีขึ้นใช่ไหม
จ้ะ
นะ ลอยๆเก็บรายละเอียด
โอเค
ขั้นต่ำมีเท่าไหร่60 บาท80 บาท100 200ได้เลย นะ มันก็คือ student fade นั่นเอง
จ้ะ
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขออวยพรให้กับช่าง รัฐอุบลราชธานี ตัดผมเก่งวันเก่งคืนไปประกอบอาชีพเอาวิชาชีพไปดูแลตัวเองเอาไป
อ่า
เลี้ยงตัวเองนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะโอเคค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอ